โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม LasNoChes PlayStation นะฮะ วันนี้เรามาเล่น Ultraman Fighting Evolution
エスアールシー宇宙センターに現れ、
ภาคสามนะครับในเรื่องของ Ultraman Cosmos นะฮะ
宇宙輸送ロケットコスモノアを破壊しようとするウルトラマンジャスティス。
อุลตร้าแมนจัสตินก็เป็นหนึ่งหนึ่งตัวนะฮะ เป็นซีรีส์นี้มีอุลตร้าแมนสองตัวนะครับอุลตร้าแมนจัสตินก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในซีรีส์ของ
ウルトラマンコスモスはコスモノアを守るためジャスティスの前に立ちはだかった。
Ultraman Cosmos นะครับ อ้าวอ้าวดูเหมือนจะมาสู้กันนะครับ คือคอสมอสเนี่ยไม่อยากสู้นะฮะ แต่จัสตินเนี่ยต้องการที่จะสู้นะครับ ต้องการที่จะสู้แล้วแล้วรออะไรก็สู้สิ มาเข้ามานะครับ มา โอ้ย เราต้องเปลี่ยนร่างก่อนอะร่างนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ร่างนี้แม่งโหมดเมตตา โอเค เปลี่ยนร่างเรียบร้อย โอ้โห มาถึงโดนท่าแม่งเลยนะครับ มาถึงก็โดนท่ามันเลยอะ กันได้เว้ย ไปไกลๆ อย่าเดี๋ยวนี้ระเบิด ต้องป้องกันไอ้นี่ไม่ให้ระเบิดนะครับ เออโดนแล้ว เออเรียบร้อยระเบิดนะครับ
ミッション失敗。
<laughs> เอ้ย ไอ้ fail ครับ fail เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องอย่าให้นั่นระเบิดนะ เมื่อกี้เราแม่งกระเด็นไปโดน ไปไกลๆ ไปบวกตรงอื่น นั่นแหละ นั่นแหละ สู้ไปเรื่อยครับ หลบเร็วหลบเร็ว นั่นแหละ โดนไปดิ โดนจนได้ครับ โดนปล่อยท่าแล้ว เอ้า มันไม่ได้ปล่อยนะครับ ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวไปโดนนั่นระเบิดอีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเราจะได้นี่แล้วนะครับ โอเค ปล่อยท่าเลย มา เขาพญาไฟ เยี่ยม ปล่อยพลังเลยครับ เรียบร้อยครับผม ตายแล้ว เออ จัสตินแพ้นะครับ จัสตินแพ้นั่นเอง อุลตร้าแมนคอสมอสก็เชิญชวนมาให้มาปกป้องโลกด้วยกันนะฮะ แต่จัสตินมัน
惑星破壊兵器
ไม่เอาเนาะ
ギガエンドラによる
จัสตินมันไม่เอานะฮะหายไปแล้วนะครับ
よんじゅうはちじかんごの人類抹消を告げ、ジャスティスは消えた。世界各地に破壊ロボットグローカーボーンが現れ、人類は滅亡の危機に立たされた。
อืม ส่วนใหญ่ในเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนคอสมอสเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีสัตว์ประหลาดนะครับ แต่มันจะมีเป็นหุ่นยนต์แทนนะ สัตว์ประหลาดส่วนใหญ่คอสมอสมันจะช่วยให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวดีนะฮะ
圧倒的な破壊活動を続けるグローカービショップ。
เนี่ยแหละหุ่นยนต์ที่มาบุกโลกนะฮะ
コスモスはジャスティスとの戦いの疲れが癒えぬまま、グローカービショップの前に立った。
นี่คอสมอสมาป้องกันไว้เว้ย โอ๊ยโอ๊ยมาถึงก็โดนเลย มาถึงก็โดนเลย อืม มาปล่อยท่าเลย ปล่อยได้ปะวะ พลังไม่พอนะครับ โอ้โดนมันสวนกลับเลย โอเค มันปล่อยมาแล้ว กันได้ครับผม เออ เราสู้ไม่ไหวนะครับ
グローカービショップのパワーに追い詰められたコスモスを助けに、なんと
นี่ จัสตินมาช่วยไว้นะครับ
ウルトラマンジャスティスが現れた。
จัสตินร่างใหม่ซะด้วย
コスモスが捨て身で訴えた希望、それを信じてジャスティスは人類のために立ち上がったのだ。
เรียบร้อยครับ จัสตินให้พลังเรานะครับ โอเค มาเว้ย ฟื้นนะเว้ย นะครับ ได้พลังของจัสตินมาแล้วนะครับ จัดไปคราวนี้สองลุมหนึ่งชนะแน่นอน <laughs> นะฮะ ตัวตัวสู้ไม่ได้ครับ ต้องสองลุมหนึ่งเนาะ โอ้ย เราเปลี่ยนร่างเรียบร้อยครับ แม่งมาถึงแม่งเปิดเราก่อนเลย ไปนู่น ไปนู่น โอ้ไม่โดน จัสตินจะหยิบไปไหนล่ะ มันเบี่ยงมานี่อีกแล้วครับ มา ใช้ท่าทั้งคู่เลย โหเอ้ย ท่าไม่พอครับ พลังไม่พอนะฮะ มาคราวนี้ใช้ท่าอีกรอบ เฮ้ย เราโดน โอ้โห ทำไมมันต้องมาจับเราด้วยเนี่ย จับจัสตินไป นะท่าเลยครับ จำ จัสตินแม่งไม่ยอมชาร์จอะ เราจะโดนท่ามันไหมเนี่ย ถึงมันจะเจอสองรุมหนึ่งแต่มันก็โหดเหมือนกันเนี่ย มาชาร์จเว้ย โถ่เอ้ย ใช้ท่ายังไม่ได้เลยครับท่าโอแม่งไม่ยอมมา โอเคงั้นเจอท่านี้ไปก่อนแล้วกัน โดนท่าเราท่าเดียวแม่งไม่ค่อยสะทกสะท้านเลยนะครับ สู้มันสู้มันจัสตินช่วยกันหน่อย มา มาครับจัสตินปล่อยมั่งแล้ว เออยังไม่ตายนะครับเจอท่าเรามั่ง ปล่อยทีเดียวสองท่าเลยครับโดนไปสองอันตายไหม โอ้โหขนาดนี้โดนไปสองท่าไม่ยังไม่ตายเลยนะครับ โอ้เราโดนอีกแล้วโอ้โหทำไมจัสตินแม่งไม่เคยโดนท่านี้เลยวะเนี่ย เราโดนตลอดเลยนะครับ พลังใกล้หมดแล้ว พลังใกล้หมดแล้วงั้นเจอท่านี้หน่อยเลยท่าประสานนะครับ นั่นแหละเยี่ยมตายทักที พลังใกล้หมดทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวหน้าของไอ้ตัวที่มันส่งหุ่นยนต์มาเมื่อกี้นะครับ แล้วพลังเราใกล้หมดแล้วจะสู้ได้ไหมวะเนี่ย มันปล่อยลำแสงอะไรมันจะปล่อยลำแสงทำลายโลกนะครับ มันปล่อยลำแสงทำลายโลกอ่ะ พลังเราไม่ได้กระพริบแล้วนะครับ แต่มันยังได้ยินเสียงกระพริบอยู่เนี่ย กันไม่อยู่อ่ะ นี่รวมร่างกันครับ Ultraman ชาร์ติงกับคอนมอสรวมร่างกันนะฮะกลายเป็น Ultraman รีเจนนั่นเอง ไม่ยังได้ยินเสียงกระพริบกระพริบอยู่เลยเนาะ เรียบร้อยครับ
ミッション成功。
เรียบร้อยโอเคจบแล้วนะครับ เป็นไงเฟี้ยวไหม โอเคนะครับก็ไว้เจอกัน episode หน้านะสำหรับ episode